สวัสดีครับผมบอยรีวิวของนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอุปกรณ์เล่นมายากลนะครับ ตอนนี้ผมเห็นใน เฟสบุ๊ค เนี่ยเยอะมาก เป็นตัวนี้นะครับ เป็นหุ่นตุ๊กตาล้มลุกนะครับ แล้วพอเวลามันล้มไปเสร็จแล้วเนี่ยเขาสามารถใช้มายากลเนี่ยเสกให้มันเลือกตั้งขึ้นมาเองได้นะครับ ผมก็เลยเห็นแล้วน่าสนใจดีเลยเราสั่งมารีวิวให้ดูกันครับ ตัวนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ โอเคเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันใช้เทคนิคอะไรในการเล่นนะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ เขาจะมี เส้นเอ็นมาให้เล็กๆเลยนะฮะ เล็กมาก อันนี้เห็นไหมมันจะมีตัวห้อยของเขาแขวนมา อ่า ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ห่อด้วยกระดาษ อ๋อ ตัวนี้เป็นเขาบอกวิธีการเล่นนะครับ แต่เป็นภาษา ญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะฮะ โอเค เราดูรูปคร่าวๆเนี่ย ไม่น่าจะยากอะไร ผมเห็นในวิดีโอตอนแรกอ่ะ มันเนียนมาก ผมนึกว่ามันเป็นตุ๊กตาที่แบบเป็นแม่เหล็กที่แบบพอเวลาลงไปเสร็จปุ๊บเรากดปุ่มแม่เหล็กอะไรปุ๊บแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับอ๋อไม่ใช่แม่เหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นเอ็นนะฮะ นี่ อ๋อ ใช้เอ็นดึงนะครับ แล้วก็นี่ไม้ที่เขาใช้ตีนะครับ โอเค เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับ จากที่เห็นในคลิปนะเขาก็จะตีให้มันตกปั๊บ อ่า พอตกเสร็จปุ๊บใช่ไหมโอเคโอเคเอานี้ลงก่อนนะครับ ตีตกเสร็จแล้วปุ๊บก็ใช้เวทมนต์ อ่า นี่ตั้งขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวที่เกี่ยวนะครับ ตัวนี้จะเอามาเกี่ยวกับหลังหูเรา เออ ไอตัวที่เขาให้มาเนี่ยมาเกี่ยวหลังหูนะครับ พอเวลา เราจะเล่นใช่ไหม อ่า สมมุติมันตกอย่างนี้ปุ๊บ เราจะ เราจะเล่นให้มันกลับขึ้นมาเหมือนเดิม เราก็ใช้หัวดึง โอ้ย เชือกมันน่าจะยาวไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชือกมันยาวไปอ่ะ นี่นะ นี่นะครับ นี่มันมองไม่เห็นนะ เอาอย่างนี้เลยนะ ปาราเรโรเร อึ๊บเอ๊ะมันเล่นกันอย่างนี้นี่เองนะฮะ อ่า สมมตินะ อันนี้นะฮะ ไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีนะฮะ ดูนะครับ ลงโต๊ะโป๊ะ โอ้โห ตีแรงไปนิดนึง อ่า หุ่นล้มแล้วนะฮะ ผมจะทำขึ้นมานะครับ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป ฮึบ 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 ค้าง ค้างแน่ ต้องไปฝึกอีกเยอะ เป็นนักมายากลไม่ได้นะครับ เป็นคนรีวิวเนี่ยแหละ ดีแล้วนะฮะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นไม้นะครับ ก็ทำมาโอเค ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อไป เล่นไปแกล้งเพื่อนๆเนี่ยผมว่าโอเคนะ ดูในวิดีโอแล้วอ่ะเขาค่อนข้างเนียนเลยนะ เพราะว่าเขาถ่ายหลบมุมกล้องหลบอะไรมันก็มองไม่เห็นเอ็นนะครับ แต่ตรงนี้เอาไปเล่นๆได้ สองร้อยเก้าสิบ กว่าบาท นี่ ลองสั่งใน เฟสบุ๊ค นะครับก็ตุ๊กตามายากลอะไรพวกนี้นะครับลองก็ลอง search ดูนะฮะแต่สำหรับพี่บอยเนี่ยคงเป็นนักมายากลไม่ได้นะครับไม่เนียนเลยนะ <laughs> โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอามาฝากกันเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยครับแล้วมารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเจ๋งๆมารีวิวให้ดูกันอีกขอบคุณครับ